จังหวัดกาญจนบุรี หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี เผยพิษหางโนรูทำน้ำท่วมเจ็ดอำเภอ บ้านเรือนเสียหาย สี่สิบสาม หลัง พื้นที่เกษตรกร แปดสิบเก้า ไร่ เสียหาย ไร้คนเจ็บคนเสียชีวิต จากกรณีที่จังหวัดกาญจนบุรีได้เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักและรุนแรง กระจายไปทั่วทุกอำเภอทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการถูกน้ำท่วมบ้านเรือน โดยไม่ได้ตั้งตัวตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านายอุทัยขันทอง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีได้ตรวจสอบในเบื้องต้นและพบว่าไม่มีสถานการณ์น้ำท่วมในสถานที่ราชการ โรงพยาบาล โรงเรียนประจำ และสถานสงเคราะห์ต่างๆ โดยยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรอีกเล็กน้อย อีกทั้งยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ซึ่งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกาญจนบุรีได้เตรียมความพร้อมไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การช่วยเหลือหากมีสถานการณ์เกิดขึ้น สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมมี เจ็ด อำเภอ ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สิบสอง ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบในเบื้องต้น สองร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน เก้าร้อยหกสิบหก คน ความเสียหายเบื้องต้นประกอบด้วยถนน สี่ สาย สะพาน สอง แห่ง บ้านเสียหายทั้งหลังหนึ่งหลัง บ้านเสียหายบางส่วน สี่สิบสอง หลัง พื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย แปดสิบเก้า ไร่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจเพิ่มเติมได้แก่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีจำนวนหนึ่ง เทศบาลเมือง สามชุมชน อำเภอทองผาภูมิ สองตำบล สองหมู่บ้าน อำเภอสังขละบุรี สองตำบล สองหมู่บ้าน อำเภอท่าม่วง สองตำบล สี่หมู่บ้าน อำเภอท่ามะกา หนึ่งตำบล สามหมู่บ้าน อำเภอไทรโยค สองตำบล สี่หมู่บ้าน และอำเภอบ่อพลอย สามตำบล สิบหมู่บ้าน โดยร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเอง และได้สั่งการให้ความช่วยเหลือแล้ว โดยนายอุทัยขันทอง รักษาราชการแทน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าสำหรับลักษณะอากาศในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ข้อมูลเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั้น จังหวัดกาญจนบุรียังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้มีความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับบริเวณจุดตรงหมู่หกตำบลท่าล้อนะครับอำเภอท่าม่วง ตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่เราตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ เนื่องจากน้ำที่ท่วมขังที่บริเวณโรบินสันนะครับ เทศบาลเมืองปากแพรกนะครับ ทางเราก็เห็นแล้วว่าถ้า ทางจุดที่เรายืนอยู่เนี่ย ตั้งเครื่องสูบน้ำก็จะช่วยบรรเทาพื้นที่บริเวณโรบินสันได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยได้ประสาน กับท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ สิบสาม นะครับพี่พงศักดิ์ฤทธิ์สมิทธนะครับ ได้นำเครื่องมาติดตั้งโดยที่ท่านนายกชัยวัฒน์ดอกบุกเนี่ยนายกเทศมนตรีตำบลท่าล้อท่านก็ได้อนุเคราะห์เรื่องน้ำมันในการที่จะมาช่วยสูบน้ำเมื่อคืนนี้ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นะฮะเริ่มสูบ ปริมาณน้ำก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันมาจากโรบินสันปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าตรงทุ่งท่าล้อบริเวณหลังเต็นท์รถ มือสอง นะฮะตรงที่บริเวณใกล้ๆแยกท่าล้อครับน้ำบริเวณตรงนั้นจะเป็นทุ่งรับน้ำที่เยอะมากนะครับแล้วก็มาบริเวณจุดตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีที่ มีท่อลอด ใต้ทางรถไฟนะครับตรงบริเวณหมู่หนึ่งท่าล้อเหมือนกันออกได้ครึ่งท่อนะครับแต่ว่าตรงนี้ออกเยอะ ก็ทำให้ปริมาณน้ำตรงหน้าโรบินสันเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ากลับสู่สภาพปกติแล้วนะครับเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันครับเราเทศบาลตำบลท่าล้อสำนักชลประทานสิบสามนะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาเทศบาลเมืองปากแพรกครับ
ได้ จากการที่ได้รับการร้องขอจากท่านนายอำเภอทางส่วนเครื่องจักรกลก็ได้รีบได้รีบเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วยนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง ดูด สิบหก ออก สิบสอง นะครับซึ่งมีอัตราการดูด หนึ่งลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคาดว่าถ้าไม่มีผลเพิ่มมานะพรุ่งนี้น่าจะดูดได้แห้งนะครับ
ทางท่าล้อก็คือได้รับผลกระทบจากปากแพรก เทศบาลปากแพรกมานะครับ ทางท่าล้อเราก็เหมือนว่า ท้องถิ่นเดียวกันเราก็ได้มีการช่วยเหลือ สนับสนุนเกี่ยวกับน้ำมันและก็เจ้าหน้าที่ ที่มาช่วยในการระบายน้ำให้รวดเร็ว ไม่ให้มีผลกระทบกับ ในภาพรวม เพราะเทศบาลเมืองถือว่าเป็นจุด ที่มีประชากรหนาแน่นเราเป็นทุ่งท่าล้อก็สามารถอะไรที่ช่วยได้เราก็จะช่วยกันครับเพราะในนามของท้องถิ่นด้วยกันครับ
ก็ตอนนี้ก็ ระดมเจ้าหน้าที่นะครับของทาง หน่วยงานราชการก็จะมีอบตนะครับมีอำเภอนะครับแล้วก็มีชลประทานที่สามเข้ามาช่วยเหลือและดูแล ของชาวบ้านเราอย่างใกล้ชิดฮะแล้วก็เร่งดำเนินการวันนี้ น่าจะ เริ่มเริ่มที่จะลดแล้วก็คงจะอยู่ในสภาพเดิมถ้าไม่มีฝนตกเพิ่มนะ พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะ ก็ เราก็ให้ทีมงานเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปดูแลประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างนะครับเข้าถึง ซื้อหาอาหารได้ไหมอะไรได้ไหมมีของอะไรที่จะต้องยกสูง นะครับก็ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราก็จะไปช่วยประสานงานนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้ทำไมถึง
ก็เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับได้ประสานงานกับทั้งในท่านในอำเภอท่าม่วงนะครับสมาชิก อบจนะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานราชการทุกหน่วย นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเราเตรียมความพร้อมอย่างดีครับ
News24 ปรีชาไหลวารินภาพข่าว ดีราชทิพย์ศรีรายงาน